สวัสดีค่ะทุกๆคน คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆที่ครูนำสาระเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาในประเทศนอร์เวย์มาฝากนะคะ แล้วก็คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาสังคมของนอร์เวย์นะคะ ถ้าหากใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ ถ้าอยากกลับไปดูคลิปย้อนหลัง เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ การศึกษาในประเทศนอร์เวย์เขาบอกว่าเด็กทุกคนมีสิทธิ์และหน้าที่นะคะ มีสิทธิ์และหน้าที่ต้องเข้ารับการศึกษา สิบ ปีตามภาคบังคับนะคะ ก็คือการศึกษาภาคบังคับ ทุกคนจะต้องเข้ารับการศึกษา สิบ ปี ส่วนพ่อแม่ผู้ปกครองมีความสำคัญยังไงทางด้านเกี่ยวกับทางด้านการศึกษาของลูกนะคะ พ่อแม่คือผู้รับผิดชอบหลักต่อลูก พ่อแม่เป็นผู้รับผิดชอบหลักต่อการเรียนของลูก เพราะฉะนั้นพ่อแม่ก็เลยมีสิทธิ์ที่จะ ไปรับรู้ข้อมูล รับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น การเรียนการสอนที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับลูกของเขาว่าพวกเขาเด็กๆได้เรียนอะไรบ้าง ลูกๆได้เรียนอะไรบ้าง ลูกๆมีปัญหาอะไร เพราะฉะนั้น ที่นอร์เวย์ก็จะมีการประชุมผู้ปกครองค่อนข้างบ่อย เพราะว่าเนื่องจากว่ามีเป็นกฎหมายแล้วก็เป็นข้อบังคับของที่นี่นะคะ แล้วก็เป็นสิทธิของพ่อแม่ที่จะต้องรับรู้เกี่ยวกับลูกของเขาเมื่อลูกของพวกเขาไปโรงเรียนนะคะ การที่เด็กทุกคนมีสิทธิ์และหน้าที่ไปโรงเรียน สิบ ปีนะคะ ตามภาคบังคับพื้นฐาน เขาเขียนเป็นภาษานอร์สได้ดังนี้นะคะว่า Alle barn har rett og plikt til ti års opplæring. Alle barn har rett og plikt til ti års opplæring. ก็คือเด็ก ทุกคนมีสิทธิ์และหน้าที่ที่จะไป เรียนนะคะ เข้าโรงเรียนภาคบังคับ สิบ ปี บางคนที่จะไปสอบนะคะ ให้จำประโยคนี้ไว้นะคะ เผื่อมีในข้อสอบเพราะว่ามันเป็นประโยคที่ค่อนข้างที่จะสำคัญแล้วก็ครอบคลุมมากในเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาในประเทศนอร์เวย์ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ เผื่อว่าทุกคนจะได้นำสาระประโยชน์ไปใช้ในชีวิตประจำวัน หรือเข้าใจระบบการศึกษาเกี่ยวกับ เกี่ยวกับระบบการศึกษาของที่นี่ แล้วก็สิทธิ์ของพ่อแม่ที่จะเข้าไปรู้เรื่องราวเกี่ยวกับลูกของเขาในการไปโรงเรียน หรือบางทีอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในข้อสอบวิชาสังคมด้วยก็ได้นะคะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ